สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมรีวิวสวยๆนะคะ จากทางร้าน TUM Auto Shop นะคะ วันนี้เรามาจัดนอกสถานที่กันนะคะ ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ พามาชมชุดแต่ง MU-X สวยๆนะคะ สองพันยี่สิบสอง สไตล์ MASATO นะคะ สวยๆเลยนะคะ ชุดเต็มระบบนะคะ จะมีทั้งหมด สิบเก้า ชิ้นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูชิ้นงานแต่ละชิ้นกันเลยนะคะ จะมีสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง กาบข้าง คิ้วล้อ สเกิร์ตหลัง คาดเอวนะคะ สปอยเลอร์ แล้วก็คิ้วฝาท้ายนะคะ แล้วก็กันรอยท้ายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานแต่ละชิ้นกันเลยนะคะ ตรงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นสเกิร์ตหน้านะคะ สไตล์ของ MASATO นะคะ สวยๆเลยนะคะ สีขาวมุกตามตัวรถค่ะ ตัดสีดำนะคะ มีเพจ MASATO ให้ตรงนี้นะคะ สวยๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวครอบกระจังนะคะ ตัวครอบกระจังชิ้นล่างนะคะ ของ MASATO นะคะ เป็นสีขาวมุกตามตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อของ MASATO นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ใช้กาว สาม เอ็ม แท้ในการติดตั้งทุกจุดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะคะ แล้วก็รับมากับ กับประตูนะคะ กับข้างประตูนะคะ มีโลโก้คำว่า MASATO ตรงนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ สีขาวมุกนะคะ ด้านข้างรับกันมากเลยนะคะ กับชุด กาบข้างแล้วก็สเกิร์ตข้างนะคะ รองรับมากับชุดคิ้วล้อนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะคะ สเกิร์ตด้านหลังจะเป็นทรง MASATO เหมือนกันนะคะ สไตล์ท่อหลอกแบบนี้นะคะ ออกสีท่อนะคะ สวยๆเลยนะคะ สีขาวมุกตามตัวรถค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกันรอยนะคะ กันรอยท้ายนะคะ MU-X Sport นะคะ ของแบรนด์ MASATO เหมือนกันค่ะ ทั้งคันเลยนะคะสำหรับลำนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคิ้วป้ายทะเบียนนะคะ คิ้วของป้ายทะเบียนสวยๆเลย จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นคาดเอวนะคะ คาดเอวของ MASATO นะคะ สีขาวมุกตามตัวรถนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์สีดำนะคะ สำหรับข้างหลังนะคะ จะรับกันได้ได้เลยได้อย่างลงตัวเลยนะคะสำหรับชุด MASATO ชุดนี้นะคะ หล่อเหลาเลยนะคะสำหรับชุดนี้ค่ะ ด้านข้างอีกหนึ่งข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ กาบข้างประตูค่ะ แล้วก็ จะเป็นสเกิร์ตข้างนะคะ สวยๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกับทางร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่เจ็ดหกศูนย์สาม ค่ะ ติดต่อได้ตลอดเลยนะคะ งานสวยงานเนียนนะคะ งานสีรับประกันให้หนึ่งปีเต็มเลยนะคะ งานสีงานติดตั้งเรามีรับประกันให้นะคะ เรามีบริการนอกสถานที่ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ช่องทางทาง TikTok อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับลำนี้ สวัสดีค่ะ